ค่านิยมไทยในวรรณคดี POULARITY IN Literature สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการค่านิยมไทยในวรรณคดี รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงค่านิยมสังคมไทยในสมัยก่อน ผ่านบทวรรณคดีไปกับดิฉัน น้ำฟ้าธัญพรคำผาค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะ ก็เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะหากจะพูดถึงระบบอาวุโสในประเทศไทยเราเนี่ย ต้องบอกเลยว่าระบบนี้อยู่คู่กับสังคมไทยเรามานานมากเลยค่ะ ซึ่งระบบอาวุโสเนี่ยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เราเป็นเด็ก เริ่มตั้งแต่การเข้าสังคม การเรียกลุงป้าน้าอาพี่ หรืออื่นๆเนี่ยเป็นสรรพนามเรียกคน แม้คนเหล่านั้นจะไม่ได้เป็นญาติเราค่ะ อย่างในวรรณคดีไทยของเราเองก็มักจะมีให้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะ ในเรื่องการเชื่อฟังและเคารพผู้ใหญ่ยกตัวอย่างเช่น สุภาษิตพระร่วงที่กล่าวไว้ว่า อย่าขัดแย้งผู้ใหญ่ อย่าใฝ่ตนให้เกิน หมายถึง ไม่ควรขัดแย้งหรือแสดงอำนาจกับผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่า เพราะอาจจะมีภัย และอย่าทำตัวเกินฐานะของตนค่ะ และอีกสุภาษิตหนึ่งที่กล่าวว่า มีศีลอย่าอวดมั่ง ผู้เฒ่าสั่งจงจำความ หมายถึง อย่าอวดความมั่งมีทรัพย์สินของตน เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อตนเองได้ และควรจำคำที่ผู้ใหญ่อบรมสั่งสอนไว้ แล้วนำมาใช้ปฏิบัติ เพราะจะเป็นประโยชน์กับตนภายหลังได้ค่ะ จากสุภาษิตดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้ว่าในอดีตค่อนข้างให้ความสำคัญกับระบบอาวุโสค่ะ อาจจะด้วยว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน เด็กอย่างเราจึงต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังค่ะ ซึ่งในสมัยนี้ค่านิยมเคารพผู้อาวุโสก็ยังมีอยู่นะคะ แต่อาจจะมีข้อแม้ว่าผู้อาวุโสนั้นต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสมควรต่อการที่เราจะเคารพค่ะ ซึ่งการเคารพ การให้เกียรติ และการแสดงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ที่มีอาวุโสกว่า เป็นการแสดงออกที่เหมาะสมงดงาม และเป็นค่านิยมที่ควรรักษาค่ะ แต่ในสังคมเรานั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น การที่ผู้ใหญ่ใช้ความเป็นอาวุโสกว่า กดดัน บีบบังคับ หรือขอร้องแกมบังคับในหน่วยงาน ทำให้หน่วยงานนั้นไม่สามารถคัดเลือกและให้รางวัลบุคลากรตามความเป็นจริงได้ค่ะ แต่ต้องเลือกหรือสนับสนุนบุคลากร เพียงเพราะว่าเขาผู้นั้นมีวัยที่แก่กว่า ทำให้ผู้บริหารและ เอช อาร์ ต้องทำงานโดยยึดความเกรงใจแทนที่จะยึดผลงานเป็นหลักค่ะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของความมีน้ำใจที่นำมาใช้ไม่ถูกต้องค่ะ แต่คนไทยในหน่วยงานหลายคนเนี่ยก็มักจะอ้างเรื่องของการตอบแทนน้ำใจ การตอบแทนบุญคุณ เป็นเหตุผลในการสนับสนุนบุคลากรที่ไม่มีความสามารถ ไม่มีผลงาน แต่เป็นคนที่มีบุญคุณเคยช่วยเหลือตนค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงน้ำใจจึงตอบแทนน้ำใจกลับด้วยการเลื่อนขั้นตำแหน่งให้ หรือขึ้นเงินเดือนให้ เหล่านี้เป็นต้นไปค่ะ ในขณะที่คนรุ่น Baby Boomers กำลังทยอยเกษียณออกไป ค่านิยมเรื่องระบบอาวุโส ความเกรงใจ การตอบแทนบุญคุณ การรักษาหน้า การมีน้ำใจ ก็ค่อยๆจืดจางลงไปค่ะ จะเห็นได้จากการที่ได้ฟังคนอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไปบ่นว่า เด็กสมัยนี้มักไม่ค่อยให้ความเคารพเกรงใจผู้ใหญ่ โต้เถียงซักถามผู้ใหญ่แบบไม่ไว้หน้าค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าในหน่วยงานนั้น เรื่องของระบบอาวุโส การใช้เส้นสายก็อาจจะลดน้อยลงไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ผู้ใหญ่ก็ควรจะเปิดใจ เปิดโอกาสให้คนใหม่ได้แสดงความคิดเห็นมากขึ้น การนำค่านิยมไทยมาใช้ในทางที่ไม่สมควรก็น่าจะน้อยลงค่ะ และยิ่งถ้ามีระบบวัดผลงานที่เป็นมาตรฐานและมีความละเอียดมากขึ้น การจะบิดเบือนผลการประเมินก็ทำได้ยากขึ้นเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามแล้วเนี่ย การที่ค่านิยมของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ส่งเสริมผลงานมากกว่าระบบอาวุโส ทำให้มีความโปร่งใส ความเท่าเทียม และความยุติธรรมมากขึ้นนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการทำ performance management ค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันค่ะว่า เมื่อคนรุ่นใหม่เน้นเรื่องความเสมอภาค และมองเรื่องผลงานสำคัญกว่าความอาวุโส ในบางครั้งก็ทำให้พวกเขาอาจจะมองข้ามมารยาทที่น่ารักน่ารักของไทยไปค่ะ กลายเป็นคนก้าวร้าว แข็งกระด้างโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นนะคะ จึงต้องสร้างสมดุลในเรื่องนี้ให้ดี เพื่อที่ค่านิยมของไทยที่มีคุณค่าและเป็นปัจจัยที่สร้างความกลมเกลียวในสังคม จะได้คงอยู่ต่อไปอย่างเหมาะสมค่ะ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับค่านิยมการเคารพผู้อาวุโสในสังคมไทยสำหรับ อี พี หน้า พูดถึงค่านิยมอะไรกันนั้น อย่าลืมมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้น้ำฟ้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ